สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุขุสุคนนะครับ หลังจากที่เราได้ติดตามข่าวนะครับผู้ใหญ่บ้านคนดังมา กะ หลายมือ พี่น้อง หลายมือ สำหรับผู้ใหญ่บ้านคนดัง นะครับ เป็น เฮาล่อ เฮาล่อผู้ใหญ่บ้าน ท่านจะมาบอกว่าจังได ท่านสิรับผิดชอบในคำบอกของของเราว่าจังได นะครับหลายๆเพจดัง หลายๆ คอมเมนต์ แล้วมาเรียกร้อง ว่าให้ท่านได้ รับผิดชอบ ในคำเว้า ออกห้องใจข่าวในมือนั้น แต่ถ่ายที่สุดสุดที่ถ่าย ก็บ่เห็น เป็นท่านออกมาบอกอย่างเลยนะครับ ซึ่งหลายชั่วโมงก่อนนะครับ จะมีกระแสข่าวออกมาว่า ท่านได้ปิดเฟซ หนีพี่น้อง โดยขาดความรับผิดชอบทั้งหลายทั้งปวง วุฒิภาวะของผู้นำ ถ้าทำได้จำปิดเฟซหนี ซึ่งมันเกิดผลกระทบ หลายๆด้าน เป็นวงกว้าง ซึ่ง บางคอมเมนต์นะครับ ได้ออกมาว่า สิแบนสินค้า ของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งหลักๆก็คือ กระเทียมหัวหอม แต่ว่าพอยต้อมบ่เห็นนำดอก คนบอกอาจจะบ่ได้เฮ็ด คนเฮ็ดบ่ได้บอก แต่ต้องมารับผลกระทบ พอยต้อมเลยว่าบ่เห็นดีนำ เมื่อบ่นานมานี้นะครับ บ่โดน ประมาณบ่ถึงหนึ่งชั่วโมง ก็ได้มีคำแถลงการ จากผู้ใหญ่บ้าน บ้านขุมคำ ก็ คือสิ บอกชื่อท่านเลยเนาะครับ ผู้ใหญ่บ้าน วีรศักดิ์จันคำ นั่นคือสื่อเล่า วีรศักดิ์จันคำ นะครับพี่น้อง จาก อ่านคำแถลงการคร่าวๆนะครับ ก็ออกมาขอโทษ กับเจ้าของบอกไป ซึ่งก็ยังคงเป็นลายลักษณ์อักษร อยากให้พี่น้องฟัง นะครับ ซึ่งบอสโจ นะครับ จะอ่านคำแถลงการ จากปากบอสโจเองนะครับ
การจากผู้ใหญ่บ้านขุมคำคณะกรรมการจัดงานหอมแดง บ้านขุมคำครั้งที่ สามสิบเจ็ดอำเภอวังหินกับผมนายวีรศักดิ์จันธรรมผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่ยี่สิบสองตำบลบุสงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษต้องกราบขออภัยทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน รวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนผมรู้สึกเสียใจกับคำพูดและการกระทำของผม ที่ส่งผล ให้เกิดความไม่สบายใจและเสียความรู้สึก ระหว่างคณะผู้จัดงานและทีมงานหมอลำสาวน้อยแพงรวมไปถึงแฟนคลับทุกๆคนวันนี้ผมจึงขอใช้พื้นที่ส่วนตัวขอโทษ ผู้ จัดการ และทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรแพงรวมไปถึงแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนผมรู้สึกผิดและ ไม่มีเจตนาเก่า ให้เสียหายแต่อย่างใดเหตุการณ์ครั้งนี้ผมจะนำไปเป็นบทเรียนและหวังอย่างยิ่งว่าสังคมและทีมงานสาวน้อยเพชรแพงรวมไปถึงแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่าน จะให้โอกาสผมได้แก้ไขปรับปรุงตนเองและดูแลการจัดงานครั้งนี้ ต่อไปขอแสดงความเคารพต่อทุกๆท่านนายวีรศักดิ์จันธรรมผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่ยี่สิบสอง อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
นี่แหละครับพี่น้อง คือคำแถลงการ ของผู้ใหญ่บ้านคนดัง วีรศักดิ์จันคำ คำแถลงการ ที่ออกมา ก็มีหลายคอมเมนต์พี่น้อง ซึ่งความคิดเห็น นะครับ หลายความคิดเห็น คอมเมนต์นี้บอกว่า ต้องแถลงการเป็นคำพูดครับ คุณประกาศออกไหม เป็นคำพูด ต้องแถลงขอโทษ เป็นคำพูด เป็นไงพี่น้อง ก็คือต้องแถลงเป็นคำพูด เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆ หรือ คอมเมนต์หนึ่งว่า อยากให้ท่านเปิดโต๊ะแถลงข่าว ต้องแสดงความจริงใจในการขอโทษ ผมเป็นผู้หนึ่งนะครับ อยากเห็นคำขอโทษ เดี๋ยวคำพูดให้เห็นหน้าค่าตากัน พี่น้องคิดเห็นเป็นสันบ่ครับ คอมเมนต์บอกพอนี้ตอบหน่อยเด้อ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องครับ การแบนสินค้าเกษตรกร ซึ่งเป็นหอมแดงกระเทียม พอไอ้ต้อมบ่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ก็คือพอไอ้ต้อมบอกไปนะผู้เว้าอาจสิบ่ได้ปลูก ผู้ปลูกบ่ได้บอก เป็นตัวบุคคล อยากให้พี่น้องคิดไหมนะครับ ให้พี่น้องคิดไหม คนศรีสะเกษเนี่ยเขาก็ฮู้ว่าบ่ได้เป็นเหมือนสุคนพี่น้องครับ อยากให้กาหันกลับมาคือเก่า คนอีสานนำกัน ภาษาใกล้เคียงกันคำเว้าคำจาใกล้เคียงกัน ให้ฮักกันแพงกันพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ผมคิดว่าก็จะบ่ต้องการอิหยังมากมายดอกพี่น้อง อยากให้ท่านแสดงความจริงใจมากกว่านี้ อยากให้ท่านแสดงด้วยคำพูด ว่า บอกอยู่หัวใจเข้าก็อยากให้บอกหัวใจเข้าเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เพื่อแสดงความ เสียใจ เพื่อแสดง ว่าขอโทษ โดยความจริงใจ ว่าเป็นตัวหนังสือ มาตอนท่านว่าท่านไม่ได้เอาตัวหนังสือมาบอก ท่านเอาปากท่านเป็นผู้บอก ถามว่าเอฟซีแฟนคลับจะให้อภัยบ่ คิดว่าน่าจะให้อภัย ท่านผู้ใหญ่บ้าน วิรศักดิ์ครับ บ่หนักเกินกว่าบากว่าแรง ของท่านเสียใด ผมหวังอย่างยิ่งว่า ท่านเคยสิออกมา ออกมาจบเรื่องนี้นำกัน ขอให้ท่านออกมาเถอะครับ ออกมาบอกเป็นคำบอก ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เห็นหน้าค่าตากัน นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ต้อมหนองตาโฮม นะครับ ฝากช่องไว้เด้อช่องใหม่ๆก็ อยากให้พี่น้อง ฮักกันแพงกัน อภัยได้อภัยอภัยซึ่งกันและกัน สังคมนี่สิน่าอยู่ขึ้นอีกสูงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบสำหรับนี้แล้วพี่น้องสวัสดีครับ